สวัสดีครับ วันนี้ตามใจหนูไปตามสัญญาครับ ทำเสร็จแล้วพาไปกางเต็นท์นอน เมด นางพญา100เสร็จแล้วครับนี่เตรียมอุปกรณ์ครบเซตเตรียมน้ำแดง เสบียง นี่กาแฟเรียบร้อย ไปกันบุกไป ที่สถานที่ลึกลับเหมือนเดิมครับ ไปหาบ้านพี่หวังกันก่อนครับไปถึงบ้านพี่หวังแล้วค่อยไปคิดกันครับว่าจะไปกางที่ไหนโอเคครับ ไปกัน โอ้ยบรรยากาศชุ่มฉ่ำครับ ฝนตกก็มายันครับวันนี้ ไปกันก่อน ไปเลยไปเลยลุยกันลุยกัน ไปเจอกันบ้านพี่หวังครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดครับไปกันไปพี่หวังลุย มาถึงบ้านพี่หวังแล้วโอ้โหวันนี้เมทสองคันเลยครับ เมทมีตัวนี้ท่อยกนางพญาเหมือนกัน นี่เดี๋ยวจะไป กลางข้างบนกัน
อาหยวนไม่ได้ปลาอาหยวนไปแก่งกระจาน
ไปกับพี่ออนเลยดิ
ไม่รู้
ครบ ไป ลุยกัน พร้อม แก๊งเมดอัลฟา ดูครับบรรยากาศโอ้โห ทางขึ้นเขา เยี่ยมชมโอ้พี่หวังอยู่โน่น เสียงดังโอ้โห หมอก มาเต็ม หมอกมาเต็มหมอกมาเต็ม ไปกันเดี๋ยวไปถึงสถานที่แล้วกางเต็นท์นอนกัน โอ้โหดูบรรยากาศครับ โอ้โห ยอดเลยครับ หมอกสุดๆครับโอ้โหดู บรรยากาศสุดยอดครับ สุดๆครับ โอ้โห ฟ้าหลังฝนครับฟ้าหลังฝน โอ้โหน้ำแดงเถือกเลย เรายังไม่ถึงครับเรายังไม่รู้ว่าไปกลางตรงไหนครับ หาเลือกมุมบรรยากาศสวยๆก่อน ขับตามพี่หวังอยู่ครับตอนนี้ โอ้โห แก๊งเมฆครับ โอ้ดูครับมี ดาวเรือง ดาวเรืองโอ้โหปลูกดาวเรือง โอ้ทางพอได้ลุยครับทางลุยแบบมันมากครับ โอ้โหเสียงอาจจะไม่ชัดเสียงดังไม่ได้ครับ โอ้โหดูรวงข้าวครับดูครับน้ำโอ้ย สนุกสุดๆครับอย่างเงี้ยโอ้โหดูรวงข้าวครับ เอาเกียร์หนึ่งก่อนครับตามเขาได้ลุยครับโอ้โห โอ้ นำเครื่องมาใหม่แล้วครับไม่กลัวไม่ยั่นเบรกเบิกอยู่ครับ ไปกัน โอ้ยหลุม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 พอได้ลุยครับโอ้ยขึ้น โอ้สุดครับทางนี้สุดจริงๆโอ้ โอ้ยดูระยะทางมาครับดังมันครับ โอ้โห โอ้ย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  ไม่ใช่วิบากก็ลุยได้ครับ โอ้ย สุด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  โอ้ย โอ้ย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  ลื่นนะดูครับโอ้ยผ่อนเกียร์ไป โอ้โหสุดยอดครับ เราไป ตามกันตามพี่หวัง หวังอยู่หน้านั่นควันพุ่งแล้วโอ้ย โอ้ เห็นบรรยากาศอย่างนี้ แล้ว ฟินมากครับ เขา สุดยอดครับสุดยอด ฟ้าหลังฝน ตาม ดูวิวบรรยากาศ สุดยอดครับ <laughs> โอ้ยมุมนี้ เหนือคำบรรยายครับเดี๋ยวไปถึงที่สถานกลางเต็นท์เรา จะฟินน่าดูครับหาสถานที่กางเต็นท์กันครับตอนนี้ขี่กันมาเรื่อยๆครับลัดเลาะเขา โอ้เข้าป่าแล้วครับ เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว โอ้ยรู้ข้างหน้าเขาแล้วพี่หวังจะไปไหนครับโอ้โหวันอยากมากางเต็นท์แย่ครับ โอ้โห มีป้อมปราการนะครับ โอ้ยพอได้ลงพอได้ลง ด้วยนู่นเขาแล้วครับ ไปครับ โอ้ยแก๊งเมดครับแก๊งเมด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละครับใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้โอ้ยทาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางโอ้เหวดูว่าเหวลึกมาก เหวลึกมากดู โอ้โหน้ำซัดเซาะเลยครับ โอ้ เอาง่ายๆครับตอนนี้ขอขี่กันครับตอนนี้ เดี๋ยวไปถึงสถานที่กางเต็นท์แล้วจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูโอเคไปกัน โอ้ย ถึงแล้วครับ หมอกด้วยมีหมอกด้วย
แต่เนินนั้นขึ้นเนินนั้นเจอน้ำ เฮ้ย อะไรวะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว
น้ำตั้งกว้างหายไปไหนหมด
<laughs>
ขึ้นอีกเนินหนึ่งยูฮูสวยเล
โอ้ เหมาะเหมาะเหมาะ ยิงเอาตรงนี้แหละ ปุ๊บนั่งกินกันตรงนี้แหละไปเดี๋ยวมากางเต็นท์แล้วมาดูกันดูบรรยากาศรอบๆครับ ดูครับ360องศา เหมาะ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 จัดถึงแล้ว เนี่ย มา ถึงแล้วนะครับกลุ่มเมตรเต็นท์ผมกางเสร็จแล้ว เหลือของพี่หวังไม่ได้กางเต็นท์ นี่พร้อมโอ้ โอเค ทำที่ปักไฟแล้วครับตอนนี้พี่หวังไปหา ที่ก่อกองฟืนโอเคอยู่ กินข้าวกัน โอ้บรรยากาศ เย็นสบายครับ ลุ้นฝนกับเมฆก้อนนี้ ดำปื้อเลย โอ้ ได้อยู่ครับบรรยากาศ โอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายยามเช้าให้ดูครับทางเข้ามาก็สมบุกสมบันนิดหน่อยครับแต่บรรยากาศตอนเช้าก็น่าจะ work อยู่ครับ โอเคนะครับ บรรยากาศรอบๆตอนเช้ามาดูบรรยากาศกันคืนนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเกิดมีอะไรก็จะถ่ายดูอีกทีโอเค โอ้ไฟเสร็จแล้วพอดูบรรยากาศ มีเทียนหนึ่งนิดหน่อยครับ เบาๆน้ำแดงขนมจีนป่ะลุย ขนมจีนทอดมัน ก็ทอด โห นี่ขนมเมื่อเช้าขโมยของวัดมา <laughs> ขนมใส่บาตร
เด็กวัดเด็กวัด
<laughs> เด็กวัด
หิ้วก็ไหนใส่ย่าม
โอเคไปกินข้าวกินขนมจีน ขาดไม่ได้เกาะกองไฟสักหน่อยสักหน่อย ไปพรุ่งนี้เช้ามาดูบรรยากาศกัน จะสวยสดงามขนาดไหน อ๋อ ยาสระผมมาด้วย อาบน้ำส่องไฟให้ก่อน <laughs> อ๋อ <laughs> สุดจัดประหลัดบอก ฮะ แต่ผมไม่ต้อง <laughs> โอ้ โอ้ ไป โอเคคืนนี้บรรยากาศสุดยอดครับ ตอนแรกทำฟ้าฝนเหมือนจะตกแต่ว่าไม่ตกโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาต้มกาแฟแล้วจะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูกันนะครับ คืนนี้ฝันดีครับ เอาละ6 โมงเช้าแล้ว โอ้โห บรรยากาศรอบๆเมื่อคืนนอนสบายมากเย็นเฉียบ ที่นอน เขา ข้างหน้าติดน้ำ ครับ6 โมงเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มกาแฟกินกัน <laughs> แจมต้มกาแฟแล้วยามเช้า6 โมงแล้วว่ะ ต้มเรียบร้อยนี่ขนมปัง คนละ2 ชิ้น ว้าวบรรยากาศโอ้ยยอด โอ้มีหมอกด้วยนะ หมอกอ่อน บรรยากาศ โอ้ย นี่ครับหมอกก็ยังอยู่ โอ้ สุดๆครับนี่6 โมงเช้าแล้ว โอ้กาแฟก็กำลังเริ่มมาแล้ว โอ้ยสุดยอด มากาแฟได้แล้ว คั่วอ่อน
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, oh.
สุด
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah.
โอ้ยมากาแฟกันครับ โอ้
The ones we keep close, we should never let go.
ยอด
So tell me who you love, baby.
ดู หมอก
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
คุมปกเลย อะ โอ้โหหมอก
Breathe slow, baby, yeah.
คุมองค์พระเลย ดูไม่เห็นไหมเนี่ย ดูครับซูมไปนิดนึงภาพจะชัดเลยดู เนี่ยองค์พระ เนี่ยมองก็จะเห็นองค์พระอยู่ นี่ครับองค์พระ ภาพจะแตกผมไม่รู้ไปกินกาแฟกันต่อ โอ้ยหมอกขึ้นเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้ย สุดยอดครับ โอ้โหธรรมชาติ สดชื่น เอาละครับลาไปด้วยกาแฟแก้วนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้ยบรรยากาศนี่มันสุดจะ perfect ครับวันนี้ ลมมันอ่อนหน่อยครับหมอกจางๆโอ้ย สุดครับ สุดจริง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องกาแฟกินกาแฟ พากินอะไรต่างๆตามใจหนูครับพากางเต็นท์ ซ่อมมอไซค์อะไรมากัน ครบ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ